สวัสดีครับ นักเรียนที่รักทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในบ้านใกล้แดนกรุง บ้านทุ่งแดนไกล วันนี้เรามาเรียนตัดต่อวิดีโอด้วยแอป FILMORA GO จากสำนัก Wondershare กับคุณครูโส สำหรับ อี พี สี่ วันนี้เรามาเรียนเรื่องไทม์ไลน์ในการทำงาน แต่ก่อนอื่นใดอย่าลืมอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ โดยการ Subscribe ให้ Channel ครูโสด้วยนะครับ สืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วที่เราได้เรียนรู้วิธีการปรับความละเอียดของงานให้เหมาะสมกับผู้ชม ก็ต้องบอกว่าในการตัดต่อวิดีโอในยุคสมัยนี้นั้นง่ายกว่าเดิมมากๆ เส้นหนึ่งที่คนใช้กันก็คือเส้นของเวลาหรือที่เราเรียกกันว่าไทม์ไลน์นั่นเอง ในภาพนี้ครูชี้ลูกศรสองลูกสีส้มไปที่การ forward กับ backward หรือว่า redo กับ undo นั่นเอง ไปหน้าไปหลังทำผิดอะไรไม่ต้องตกใจกรอหน้ากรอหลังได้ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มย่อขยายขนาดจอให้ใหญ่เต็มจอหรือว่าขนาดพอดีกับสายตานั่นเอง เราเลือกเอาได้เลยครับ ถัดมา ตรงจุดนี้ เป็นจุดของผลแสดงงานด้านล่างเป็นดนตรียังไม่ถึง music ยังไม่ถึงนะครับ ไปดูกันว่าตรงนี้เส้นที่กรอบสีเหลืองนี้คือเส้นไทม์ไลน์เราสามารถปัดซ้ายปัดขวาภาพของนักเรียนก็จะเดินขึ้นลงบันไดเป็นภาพแสดงผล ถ้าเครื่องใครแรง ซี พี ยู ใครโหดหน่อย มันก็จะแสดงผลแบบไม่กระตุกนะอย่างคุณครูใช้ Apple เอ สิบสอง เป็น ซี พี ยู ของ iPad แปด ก็ลื่นนะครับ ใช้คำว่าลื่นแล้วกัน แทบจะไม่เห็นกระตุกเลยนะ ก็สมราคาทีเดียวเห็นไหมครับ ไทม์ไลน์ก็จะแสดงงานของเราแล้วก็สามารถแบ่งงานเป็นส่วนๆได้ด้วย ด้านท้ายสุดก็จะเป็น ending คือจบงาน ด้านหน้าก็จะเป็น opening คือเริ่มงาน เข้าใจง่ายครับ ไทม์ไลน์คือเส้นเวลานั่นเอง เราสามารถปรับไปตรงไหนก็ได้ของงานเพื่อปรับแต่งใส่เสียง ใส่สติกเกอร์ ใส่เอฟเฟกต์หรือใส่ transition ในการเชื่อมต่อได้นะครับ เราสามารถเพิ่มรูปลงไปในไทม์ไลน์ได้ เพิ่มวิดีโอก็ได้ เป็นไงครับกับเนื้อหาของการใช้ไทม์ไลน์ง่ายใช่ไหมล่ะครับ แล้วครั้งหน้าจะเริ่มยากขึ้น พบกันใหม่ใน อี พี ที่ ห้า อย่าลืมกดกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เรียนจบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆก่อนใครด้วยนะครับ ขอบคุณครับ